ได้สร้างน้ำทำบุญมือนี้พี่น้องครับฉลองความสำเร็จนะครับฉลองอุโบสถหลังไม้พี่น้องครับว่าสิได้ฉลองนะครับต้องเป็นเวลาหลายปีพี่น้องกับกว่าที่สร้างแล้วเนาะนะครับใส่จำนวนเงินหลายล้านนะครับถือว่าเป็นมหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่พี่น้องนางหานเฮ้าบ่ให้เปล่าน้ำหมอลำเดนะครับเดินตรงไปที่วัดก่อนร่วมทำบุญกับทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพี่น้องครับ
มีคนหนึ่งยิ้มคือยายสวยเพิ่นว่าคิดฮอดยายสวยอีหลีเด้แม่ เนาะถ้ายายสวยอยู่นี่โอ้ยเราคืออ่อนซ่อนหลานหลาย คิดฮอดเพิ่นหลายหลายแม่
ต่อโชคต่อชะตาต่อบุญต่อกุศลเนาะพี่น้องเฮาจะได้ส่งมาลำรวยผู้ใดทำบุญกับทางวัดแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองร่ำรวยเงินทอง
บอลนนท์ก็หลงหลานแล้วนะ
อย่าเจ็บอย่าจนปลอดโรคปลอดภัยมีเงินล้านในกระเป๋าพี่น้องเขาเป็นเศรษฐีด้วยแบบบ่มีเหตุผลพี่น้องครับอนุโมทนาบุญนำพี่น้องเบิดสุคนนะครับ หมอลำใจเกินร้อยปีที่8มาพร้อมกับผู้ให้การสนับสนุนหลัก
<laughs>
บริษัทเฮเบรี่ไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภทเครื่องดื่ม M150 แกะทองทุกงานหมอลำกับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้ง10 บาท บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมให้การแสดงหมอลำคงอยู่คู่กับคนอีสานตำนานเท่านานพี่น้องครับมือนี้ M150 แกะท่องคือเก่าพี่น้องครับกฎกติกามีง่ายๆแค่มีบัตร M100 มา
คนเยอะไหมครับคนหลายครับแม่ นะครับหน้าเวทีคนเยอะมากเลย เบิงฟรีเด้อแม่นะครับ ชมฟรีแต่ถ้าในกลุ่มปิดคือต้องซื้อบัตร
เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนหยอดลงไปในกระปุกตรงบูธกิจกรรมได้เลยนะครับ 5 ทุ่มโดยประมาณหัวหน้าบอยสิริชัยถึงมาหมอบความสุขไปน้องท่านั้นก็ของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณ
นะครับเข้าไปเบิงในกลุ่มปิด ตอนนี้คนเยอะมากครับคนหลายหลายนะครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ยาสระผมแชมพูครีมนวดครีมอาบน้ำยาสีฟันพี่น้องครับของหัวหน้าบอยสิริชัยแบรนด์นี้เป็นของหัวหน้าเองเด้นะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อยแฟนคลับของบอยสิริชัยซื้อบอสแค่ไปติดบ้านติดเงินพี่น้องครับเอาไปทดลองใส่เบิ้งนะครับ
ยังว่าแม่
ยาสระผมแชมพูครีมนวดมีสองสูตรนะครับเอาพี่น้องครับเดินตรงไปที่บูธกิจกรรมได้เลยนะครับเลือกซื้อเลือกหาน้องออยนะครับรออยู่ที่บูธกิจกรรมนะครับรอบริการพี่น้องเนาะนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่ผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับร่วมศึกษาศิลปวัฒนธรรมให้การแสดงหมอลำคงอยู่
แม่นอยู่แม่ขาย กินแล้วแม่ หนึ่งนะครับแอดมินกำลังไล่อยู่ครับ
ว่าจะเป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่นะครับไปหาว่าจ้างไปซอยการซอยงานไปรวมบุญรวมกุศลทุกสนามทุกเวที
นะครับตรวจสอบ สลิปการโอนเงินแล้วก็ส่งลิงก์ให้นะครับใจเย็นแป๊บหนึ่งเด้อแม่นะคนเข้ากลุ่มหลายหลายครับ
ที่หมอลำใจเกินร้อยเคยต้องการแสดงนะครับไม่เคยลืม
แบบ ไล่สดแบบพรวดเดียว
เจ้าภาพเก่าเจ้าภาพหาพี่น้องอุดรธานีความหักความเมตตาความหักความแค่กับหมอลำใจเกินร้อยด้วยดีเสมอมาพระคุณของพี่น้องอุดรธานีหมอลำใจเกินร้อยก็บ่เคยลืมพี่น้องครับยกไปเหนือหัวคือเก่ากันเกิดสอดแก่พี่น้องครับ2 ทุ่มกับอีก46 นาทีนะครับได้เวลาที่ จะเปิดทำการแสดงว่าความสุขให้พี่น้องแฟนๆนะครับหัวใจรักของงานมือนี้เนาะนะครับให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญก่อนนะครับรอคณะกรรมการไปจัดงานคณะผู้นำเฮ้าเดินทางก่อนหลังเวทีเราจะเข้าสู่พิธีการกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการครับหลังจากนั้นหมอลำใจเกินร้อยพี่แจ้งเสด็จมอบความสุขให้พี่น้องครับหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับน้องแอนอรดีครับเดินทางมาอ่อด้านหลังเวทีเป็นทีเส้นเรียบร้อยนะครับวันนี้เรามีงานโชว์ใหม่นะครับบ่เคยแสดงบ่องใดมาก่อน ต้องยอมรับว่าช่วงนี้นะครับในยุคนี้เป็นยุคของโลกโซเชียลพี่น้องหลายคนติดตามทางไลฟ์สดนะครับการแสดงเก่าๆซ้ำๆพี่น้องอยู่เนี่ยได้เห็นเนาะนะครับหมอลำใจเกินร้อยหมอลำสมัยใหม่หมอลำร่วมสมัยปรับสคริปต์การแสดงอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับโดยเฉพาะค่ำคืนนี้ก็มีสคริปต์เพลงใหม่โชว์ใหม่ฝากตอนพี่น้องกลุ่มเพราะว่าปีกันพร้อมเนาะนะครับเจ็บว่าไหนพี่น้องครับประชาสัมพันธ์พี่น้องกลุ่มเพราะว่าปีเขาออกมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันพี่น้องครับกับงานโชว์ใหม่เมื่อนี้มอบความสุขให้พี่น้องจนตลอดสอดแก่พี่น้อง ระบบพร้อมแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญคณะผู้นำฝ่ายปกครอง
ขาเวจะเอ นอกไปนอกแล้ว เป็ดออกไปนอกแล้ว
ยาย <laughs> ไปนำเหมือสุคน โอ้ยพ่อนาครับ บ่ให้พ่อบ่ให้โอ้ยบอนนอยากอุ้มหลานเด้เนาะถือกล้องไลฟ์สดอุ้มมาได้ครับ จ้ะ จ้ะ <laughs>